กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการผลิตและการจัดการกระป๋องอลูมิเนียมตลอดห่วงโซ่อุปทานนะคะร่วมลงนามประกาศเจตนารมณ์ความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการจัดการบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มอย่างยั่งยืนโดยใช้ Aluminium Loop นะคะเป็นต้นแบบของการรีไซเคิลวงจรปิดที่โปร่งใสและตรวจสอบได้พร้อมสนับสนุนข้อมูลภาคอุตสาหกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มอลูมิเนียมรองรับมาตรการปรับคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของประเทศไทยมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero 2050 ของประเทศนะคะไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีดร.ชยานันท์นะคะปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยคุณกิติยานะคะผู้ช่วยรองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเบเวอเรจแคนจำกัดและคุณประวิทย์นะคะรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมให้เกียรติเข้าร่วมงาน
จริงๆแล้วไอ้การลงนามบันทึกความร่วมมือนะครับเรื่องเกี่ยวกับ EPR แล้วก็เรื่องการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยจริงๆเราก็ทำงานร่วมกับทั้งภาครัฐนะครับ แต่ว่า ของเดิมเนี่ย จริงๆแล้ว มันหมดอายุก็คือปีนี้แหละ แล้วก็อันนี้เป็นของใหม่นะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัจจุบันก็เป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับ หลังจากเนี่ย1ตุลา2568 บวกไปอีก 5 ปีนะครับความร่วมมือนะครับ ก็จริงๆทำร่วมกับทางสมาคมนะครับบรรจุภัณฑ์ ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีทางมูลที่ 3R นะครับแล้วก็จะมีภาครัฐก็จะมีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับกรม ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมควบคุมมลพิษ แล้วก็กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ภาควิชาการก็จะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์จริง ๆ แล้วเราก็เป็นการดำเนินงานต่อเนื่องนะครับ จะได้ไร้รอยต่อนะครับในการขับเคลื่อนงานด้านบรรจุภัณฑ์รีไซเคิลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอลูมิเนียม ซึ่งมันก็จะตอบสนองต่อเป้าหมายการเป็น Net Zero ของประเทศไทยนะครับ
ก็เสริมท่านรองอธิบดีนะคะ วัตถุประสงค์เป็นไปตามที่ท่านรองพูดนะคะจริงเป้าหมายใหม่นะคะก็ มันเป็นการต่อยอดจากภาพเดิมภาพเดิมเนี่ยเราเมื่อ 5 ปีที่แล้วเราบอกว่าจะทำยังไงเพื่อให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะผลิตออกมาแล้วก็ รีไซเคิลได้จริงๆแล้วเราวางว่า infrastructure ของบรรจุภัณฑ์ประเภทแต่ละประเภทเนี่ยไม่เหมือนกันอันนี้ กลุ่ม จะเรียกว่ากลุ่มสมาพันธ์ของอลูมิเนียมละกันนะคะก็มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความพร้อมนะคะก็เลยวาง infrastructure นี้แล้วก็ลองทำดูนะคะเริ่มต้นจากการที่เก็บกลับยังไงเราคงเห็นโครงสร้างของประเทศอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าพี่น้องซาเล้งนั้นเก็บกลับมาแล้วเอากลับมาเป็นกระป๋องใบใหม่ได้หรือไม่ไม่มีใครทราบนะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นภาพเดิมพอภาพใหม่อะค่ะจะมีเป้าหมายใหม่นะคะอย่างที่ท่านรองได้พูดไปก็คือว่าเป้าหมายของใหม่เนี่ยจะเป็น3เรื่องใหญ่ๆด้วยกันอันที่1เนี่ยพรบตอนนี้กำลังร่างอยู่ก็คือ climate change นะคะที่ทางกระทรวงทรัพย์ก็กำลังดูแลอยู่ก็คือ ถ้าวันนี้เนี่ยเรามี carbon barrier จากทาง CBAM หรือว่า EU เนี่ยเข้ามาคำถามก็คือว่าแล้วประเทศไทยเราเนี่ย จะมีไหม ซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงว่าทางกรม Climate Change นะคะก็มีนโยบายตรงนี้ว่าอยากจะมี Thailand CBAM เราก็เลยกำลังคิดว่า Infrastructure ของกลุ่มอลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างจะมีความพร้อมแล้วก็อลูมิเนียมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เข้ากรอบ CBAM ด้วยนะคะก็เลย คุยกันแล้วก็ เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาเป็น support นะคะให้กับทางกรม Climate Change อันนั้นคือเรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือจริงๆอย่างที่เรียนไปอะค่ะว่าเรื่องของ Infrastructure ในประเทศไทยนั้นเนี่ยมันบางทีเราไม่ได้คุยกันอยู่กันคนละหย่อมนะคะก็เลยเรียนเชิญทางภาควิชาการคือทาง V-Green ของทางเกษตรศาสตร์แล้วก็ทาง เรื่องของการจัดการขยะนะคะทางจุฬาซึ่งอาจารย์กุ๊กเนี่ยก็ค่อนข้างมีความชำนาญก็เลยมาร่วมมือกันนะคะอีกรอบหนึ่งว่าจะทำระบบแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งได้จริงเรื่องสุดท้ายค่ะเมื่อกี้คงได้เห็นอยู่ในวิดีทัศน์ VTR แล้วนะคะก็คือเรื่องของการจัดการในพื้นที่ต้องยอมรับค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหรือที่ตอนนี้ภาษาที่เรามักจะใช้กันแล้วก็อยู่ในงาน SX ด้วยก็คือ adaptation เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายมันมีความเชื่อมันมีความรู้สึกมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างมันเป็นนิสัยมันเป็นนอร์มนะคะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายฉะนั้นเนี่ยหลักการรอบนี้ค่ะเราจะทำยังไงที่สิ่งที่เราฝันเอาไว้ว่าสิ่งแวดล้อมมันจะดีขึ้น climate มันจะลดลง เราต้องช่วยกันนั่นคือการวางกลยุทธ์นะคะว่าเดี๋ยวตอนนี้เขามีอันนึงที่กลยุทธ์ที่เขาชอบใช้กันเราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมคือคนเราอยู่ด้วยปากด้วยท้องนะคะต้องอิ่มก่อนแต่ว่ามันจะมาร่วมกันได้ยังไงเศรษฐศาสตร์ก็ต้องมานะคะท้องก็ต้องอิ่มแต่พฤติกรรมก็ต้องเปลี่ยน จากนี้ไปเข้าใจว่าทางกระทรวงทรัพย์อะค่ะคือจริงๆก็เมื่อกี้ท่านปลัดก็พูดไปแล้วก็คือว่า คงจะเป็นการจัดตั้งคณะทำงานร่วมนะคะอันนี้ก็จะเป็น MOU เป็นกรอบใหญ่คณะทำงานร่วมนี่ก็จะแบ่งออกเป็นโมดูลด้วยกันนะคะซึ่ง เดี๋ยวก็คงจะมีการพูดคุยกันก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นทาง
กรม
กรม Climate Change นะคะจะเป็นฝ่ายเลขานะคะแล้วก็อาจจะมีมูลนิธิ
เลขา
3R ที่เป็นผู้ช่วยเลขาแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยคิดว่า เรามีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพย์เองกระทรวงมหาดไทยนะครับภาคธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรีไซเคิลอย่างที่พี่หน่อยท่านได้พูดนะแล้วก็มีภาควิชาการที่จะมาคอยสนับสนุนงานด้านวิชาการในการรีไซเคิลต่างๆพวกนี้เนี่ยเราคิดว่า MOU ฉบับนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างนะครับ Impact ในวงกว้างนะครับให้กับ การบริหารจัดการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผลิตบรรจุภัณฑ์ที่เป็นการรีไซเคิลเนี่ยในวงกว้างได้
ก็ในมุมของภาคเอกชนนะคะจะเห็นได้ว่าวันนี้ความร่วมมือ เราไม่ได้มองแค่กว้างอย่างเดียวแต่เรามองในเขาเรียกแนวดิ่ง แนวดิ่งคืออะไรจะเห็นได้ว่าแบรนด์ต่างๆคือเป็นผู้ประกอบการระดับ ประเทศนะคะระดับ จะใช้คำว่าสากลเลยก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยมุมมองคือเราไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบกับใครจริงๆแล้วเมื่อการทำงานนะคะด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยทุกคนตระหนักอยู่แล้วแต่คำถามก็คือว่าพอตระหนักแล้วเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยใช้เงินมากน้อยแค่ไหนเมื่อมีผู้ได้ย่อมมีผู้เสีย ฉะนั้นเนี่ยการชั่งน้ำหนักหรือการทำงานในเชิงลึกนะคะ เราต้องทำงานมากขึ้นแล้วคราวนี้จะเห็นได้ว่า คนที่เยอะหรือองค์กรที่เยอะไม่ได้มาเพื่อว่าต้องการให้เยอะแต่มาเพื่อต้องการที่จะทำกันจริงๆและร่วมลงมือกันจริงๆนะคะการขยายผลเนี่ยก็คงเมื่อกี้ท่านรองเอพูดไปแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ต่างๆนะคะโมเดลก็เหมือนกัน การใช้โมเดลหรือว่าการใช้หลักการการใช้แนวปฏิบัติในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าหลักทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะเข้าสู่กระทรวงทรัพย์แล้วก็ความร่วมมือของกระทรวงมหาดไทยนะคะก็จะเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
ในการทำงานเชิงพื้นที่ค่ะ
ตั้งเป้าคืออย่างที่ตามวัตถุประสงค์นะว่าเราต้องการที่จะ อย่างน้อย ข้อมูลนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่ทางพี่หน่อยได้พูดนะว่าอีกหน่อยเนี่ย มีการ บังคับใช้ CBAM นะครับข้อมูลสำคัญและอลูมิเนียมก็เป็น1 ใน 6สาขาอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบนะครับถ้าเราจะต้องส่งออกนะครับในทางกลับกันนะครับในภายใต้ร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเราก็จะกำหนดในเรื่อง CBAM ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการที่ทำอย่างไรเราจะส่งเสริมนะครับไอ้เรื่องไอ้อลูมิเนียมลูปเนี่ยให้มันเป็น 100% อย่างแท้จริงนะครับ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคิดว่าการดำเนินงานในด้านนะครับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเรามีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาเนี่ยเราอาจจะใช้อลูมิเนียมเนี่ยทดแทนพลาสติกนะครับในบางส่วนนะครับในพื้นที่ ชายฝั่งนะครับมันก็จะสามารถที่จะช่วยนะครับ ลด ผลกระทบที่มันเกิดจากการใช้พลาสติกตามแนวชายฝั่งได้ด้วย
เรื่องของการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมหรือการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ข้อมูลสำคัญมากค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราทำงานเรามักจะเห็นเราไป ปลูกต้นไม้เราเคยไปปลูกป่าชายเลนกันตั้งแต่สมัยลูกยัง5 ขวบ
ครับ
ตอนนี้ลูกจะ30อยู่แล้วนะคะก็ยังปลูกอยู่เลยแหล่งเดิมนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเราปลูกเพราะว่าเราอยากปลูกแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเติบโตไปยังไงจริงๆแล้ว คล้ายๆกันค่ะข้อมูลความจริงคือเป็นเรื่องที่ต้องเอามาวิเคราะห์ฉะนั้นเนี่ยจากจุดเริ่มต้นนี้ค่ะมันคือการทำข้อมูลก่อนนะคะให้เกิดผลผลิตจริงๆให้มีประสิทธิภาพจริงๆแล้วเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะมาคุยกันมาวิเคราะห์กันหลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆดำเนินการในแต่ละพื้นที่นำร่องนะคะ และผลักดันสำคัญที่สุดค่ะเรื่องบางเรื่องเนี่ยวอลันเทีย สู้ไม่ไหวจริงๆต้องยอมรับนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตท่านรอง
ถูกครับถูก
อาจจะจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายฉะนั้นใน ระยะนี้ของทุกคนคือการเตรียมตัวเพื่อที่จะรองรับสภาพจริงๆว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราดิ้นรนกันเพื่อเฮ้ยเราจะต้องดีขึ้นแล้วโลกสวยหรือความสวยงามในโลกในประเทศไทยเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมีผลกระทบ กับสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปโดยสรุปก็คือว่า มันคือการเตรียมตัวค่ะ คนทุกคนที่มาณวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆคือภาคของการเตรียมตัวจะทำยังไงเพื่อที่จะปรับตัวเอง ข้อมูลสำคัญค่ะการเตรียมตัวการปรับตัวนะคะและคิดว่าหลังจากนี้ที่เราอายุมากขึ้นอีกสัก10ปีสัก15ปีข้างหน้าวันที่2050ไม่รู้เราอายุเท่าไหร่ท่านรอง ทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นจากกว่าภัยพิบัติที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ย การทำงานนะครับก็ ท่านก็จะเห็นได้ชัดนะว่าเราทำงานร่วมกันนะครับรัฐเองเอกชนเองนะครับภาคการศึกษาภาคประชาสังคมทำงานร่วมกันนะครับ มันก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยได้ก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เราไม่รู้แหละว่าข้างนอกภายนอกโลกเขาจะทำอย่างไรหมายถึงว่าภายนอกประเทศเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับแต่ว่าเราก็มีเป้าหมายร่วมกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ร่วมกันลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมถึงพวกเราทุกคนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย การ ที่สร้างความตระหนักในทุกภาคส่วนนะครับ เราอยากจะฝากไปในกับสื่อต่างๆนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆที่จะสร้างให้ประเทศไทยนะครับเป็นสังคมที่อยู่แบบยั่งยืนนะครับ แล้วก็มี การปรับตัวนะครับกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยได้อย่างมีความมั่นคงในอนาคตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา มุ่งหวังไว้ว่าจะให้ประเทศไทยเราก้าวไปสู่ เศรษฐกิจและสังคมที่มีความยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ